ค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 14 นะคะให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น 4 นะคะ พี่น้องจ๋า มารอบปกตินะคะ มารอบปกตินะคะ 48 ตัวกลับเนาะตัวเน้นด้วยนะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเนาะ สำหรับเด่นรองนะคะ เด่นรองก็เข้าวิ่งนะคะหนึ่งรอบเนาะ สำหรับเลขในตารางนะคะก็เข้า 51 นะคะ เข้า 51 ก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ารอบเน้นรอบเข้ารอบปกติเนาะพี่น้องยินดีกับทุกท่านเนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 15 นะคะ วันนี้ก็เอาแบบสั้นๆนะคะ พี่น้องสั้นๆได้ใจความเนาะ วันที่ 15 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ 64 นะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ บนล่างนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูด เด่นนะคะ เด่นในตารางนะคะ มี 2 มี 4 นะคะ มี 1 นะคะ มี 8 มี 9 มี 5 นะคะ จับ 3 ตัวได้นะคะ จับวินได้เนาะ สำหรับสูตรวัดใจของเรานะคะ ก็แตก 3 ตัวอยู่เนาะ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เข้านะคะ 051 นะคะ แตกในตารางเนาะ 2002 ของเราก็มานะคะ มาทั้งนอย เฉพาะกิจนะคะ แล้วก็นอย VIP เนาะชุดเน้นรอบด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ มาให้ตัวเด่นเนาะตัวเด่นนะคะแอดให้1เนาะพรุ่งนี้วันพุธนะคะวันพุธเด่น1นะคะเด่น1เด่น5เนาะ รูด1นะคะ10นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18และ19นะคะ ให้ติด1ไว้นะคะสำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะ เน้นรอบนะคะ พิเศษนะคะ ปกตินะคะ แล้วก็ไปกลับบนล่างนะคะหยิบยกไปแล้วนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะบนล่างเนาะ บนล่างเลยเนาะ ก็มาดูกันนะคะสำหรับตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ11นะคะ12 14 15 18 19นะคะ1 2 3 4 5 6 6คู่แล้วเนาะ ถ้าท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ